ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเฮาเนาะครับเนาะกับพ่อเซียนบ้านสวน ครับเพิ่นได้โทรมาหาพ่อแต้ม นะครับโทรมา เพิ่นบ่ได้มาบ้านนะครับเพิ่นอยู่สวน นะครับมื้อนี้ก็ฝนตก ครับมื้อนี้พ่อแต้มมาติดตามเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็มี FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาอยู่ จะได้เลขที่บ่มานำกันพร้อมเนาะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ มี8อยู่นี่เนาะครับเนาะ อันเก่ามันพ่อแต้มจะก็ไปไว้ใส่ซอกหาบ่เห็น นะครับ เอางวดนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มโทรเอานะครับ วันที่16 2566นะครับ พ่อบ้านสวนเนาะครับเนาะ เอาง่ายๆ ครับคุณลุง
เอาแบบไหนเอาแบบง่ายไปอธิบายเอาว่า
ฮะ
แบบง่ายไปอธิบายเอาว่า
บ่ลาก็ได้โทรแล้วก็เอามาโลดคุณลุง เปิดกล้องน้ำเนี่ย
ฮะ
เปิดกล้องเนี่ย <laughs>
ก็ได้มั้ง
อันนี้ท้าย
บ่ได้ก็ยินเสียง ได้ยินเสียงอะไรเหรอ
ถ่ายเลยนี่ <laughs> ให้ FC เบื้องหน้าพร้อมมานะ
อ๋อหรือว่าของ
ของแท้เนาะอันนี้บ่แม่นได้ โมเม่เนาะ ครับผมเขียนไว้แล้วผู้ลุงงวดนี้เอาบนก่อนบ่ผู้ลุง
บนบ่
ครับ
บน4กับ3
ครับเดี๋ยว บน4กับ3ติ
แม่น
4กับ3นี่เน้นตัวใดบ่ผู้ลุง
4
เน้น4เนาะ
แม่น 6 8นั่นแหละ แต่ว่ามันพี่น้องมันจะมาไปนำกันหรอ
แม่นบ่ เออแม่นอยู่
แต่เด่น7กับ8นี่เลย
เออ7กับ8มานำกันเนาะบ่ลุง
เออ เรานี่ว่าเป็นเลขพี่น้องเนาะ
ครับ
ที่ว่า6 6 8เลย
วันนี้จับคู่จังไหนพ่อลุงบัดนี้
41 42 43 48
เดี๋ยวจะฟ้าวเร็วหลาย
ไป มันแล้วเลย
41แม่นบ่
แม่น
42
42
4ยังอีก
43 48
43 48
มาจับทดลองนะ 37 38
มี4ตัวนี่บ่
อ๋อเดี๋ยวเอาตัวร่องนั่นแม่หนู
ตัวร่องตัวไหน
37 38
37 38ร่องเนาะ เนาะ สองตัวนี่บ่พ่อลุง
เออเอาเลยเอาเลขล่างอยู่บ่
เอาตัวเอา อันพ่อลุงเดี๋ยวอันบนนี่พ่อลุงเน้นตัวไหน
42
เน้น42
เออ
ซุมนี้กันร่องไว้เนาะพ่อลุงเนาะ
เออกันล่องไว้จน
ขัดลัก3กันมากก็มี37 38เนาะ
แค่นั้นล่ะ
ครับ
บ่เป็นสามเลย
อันเดี๋ยวเข้าไปล่างพ่อลุงบัดนี้เลขบนเลขที่บ่มานำกันเด้
0567
0 5 6 7
มีไปได้7ตัวเดียว
โอ้อันนี้บนเนาะ
แม่น
มีเกียรติอยู่นี่เนาะ แต่ว่า 0 0 5 6 7นี่บ่มานำกัน
เอา มันมี เนาะมันมีอยู่17 27 37 47 7 9 7นี่ที่ซ้ำนี่
ครับ
7 5 7 5 7นี่ก็ต้องนี่แหละ
ครับ ไม่มาด้วยกันเนาะนี่เนาะ
แม่น
ครับ เรียกไม่มาด้วยกันบานนี้ ล่างเนาะพ่อลุงเนาะ
ล่างเด่นศูนย์
เดี๋ยวเขียนก่อน <laughs> ล่างวิ่งเนาะ
วิ่งศูนย์
0ตัวเดียวเอาลง
8 0ตัวเดียว
ครับ
02 08
จับคู่02 08
แม่น
โอ้ย08ให้มาในแม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้2ใบแล้ว
มาได้07มาบ่ได้นะ
ว่า
05 บ่ได้06บ่ได้
บ่ ผมซื้อ08แม่ลอตเตอรี่
แม่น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  คือเลขบนนี่มันจะตัดได้ล่างพร้อมไหม
ครับ
ไอ้ตัวอยู่บนนี่
เออ
ไอ้ตัวอยู่ล่างบัดนี้0169
อัน เลขล่างบ่
แม่น
บ่มานำกันแม่นบ่
แม่น
0 01
69
69อ๋อผมคือให้69เนาะ
ว้าย
<laughs>
เดี๋ยวจะมีหนึ่งไงอีกอยู่
ว่าเอาสองคู่นี่บ่ลุง
สองคู่ตัวนี้เนี่ย
02กับ08นี่ล่างนะ
แม่น
บัดนี้เด่นเนี่ยบ่ลุง
วัน ฮะ
เด่นตัวใดสองตัวนี่
พอกันเนาะ
ทั่วกัน <laughs> เอาสองหางหนึ่งเนาะ FC เนาะ
เออ
02กับ08
มันจะมีอ่อนอยู่1กับ4นะ เลขล่างนี่
1กับ4นี่อ่อนติ
อ่อน10หน่วยเลยล่ะ
บ่ บ่แล้วเอากะเอาตามนี่ละเอาตามผู้ลุงให้มานี่ละ
เออว่า รู้บ้างกันนะ
เออ อันนี้0169นี่บ่มานำกันเนาะ
แม่น
ครับล่าง
เดี๋ยวพญายวิไลขาดตุ้งเลยนะ
บ่อันซุมนี้ผมให้บนตัวผู้ลุง
ว่า
ครับ69 61นี่ผมให้บนบ่เป็นล่าง
เออว่าเลขพญายวิไลเป็นเก่าเลย
ว่า
ขาดตุ้งเลย
เออ
ครึ่งวัดบอกคนว่าจะเล่นร้ายหัวเก่าเลขดับ
เออ แล้วก็มักศูนย์นี่งวดนี่
ฮะ
แล้วมักศูนย์นี่
มักศูนย์กระชนมันก็มีเสน่ห์ละศูนย์
ครับมี 02กับ
มันก็ตัดเลย
02กับ08 นี่
เอา ตัด01ตัด09ตัด05ตัด06ตัด07
ครับ
ตอนนี้ที่มันอ่อนก็แบบนี้
อ่า
ที่มันอ่อนมันอาจจะเป็น03ก็ได้03 02แล้วก็08ที่ร้านดูเลย
เอา30ลงน้ำบ่พ่อลุง
ฮะ
30เอาบ่นี่มั่นใจบ่
เออก็เอาลงก็ได้
กันไว้เนาะ
เออ
03บ่
มันมีเท่านั้นนี่แหละ04บ่ได้เนาะ
เออได้แต่03เนาะเอาอยู่ตัวหนึงซะ
เอา เพิ่มซะถ้าเขาก็เจ้าหกตัวเขาตัวนี้เราก็มีสองตัว
ครับ เออเพื่อ FC เพิ่นมักเนาะ03
เอาเลขสามตัวให้เลขสามตัวสองคู่
โอ้เลข ครับเลข3ตัว
342
3 4 2
นี่ตัวงาม742นี่งามเลย
วันนี้ตัวใดอีกบุลุง
742
742
เป็นมันคือมือ
เอาสองหางนี่บ่พ่อลุง
แม่น
แสดงว่าโอเน้น42เนาะถูกแล้วล่ะ
142
เบิ่งเด้อ FC เด้อ 342 742
เออก็จับ42แล้ว โมเมนต์ดับสองเป็นไอ้ลง2 3 2 8
<laughs> เออ
มันทับสองยังไงเป็นลง3228
เออ เสียดในงวดคือมันมาเนาะ ก็บ่ว่าไผดอก
ไป6 6 8เนาะ
เออ เรียกอ้ายน้องเนาะ
ร้อยไปว่า ลักร้อยเขาว่าสี่กับหาแม่นบ่
เออมาสี่
ว่าสี่กับหก สี่กับแปด
งวด หลักร้อย
เออ
เออ
ไอ้เอาคนนั้นหากับสี่
เออหากับ4กับ5
เออสี่กับหา
งวดนี้มันได้3กับ7ติ
มันอาจจะเป็นเลขเกียบถ้าว่าขี้ถ้ามันมาคือเก่าจะเป็นสี่เลย
โอ้
เออถ้ามันมาถ้ามันมากูมันจะเป็นสี่คือเก่า
ครับ
ที่ว่ามันขีดน่ะ
ฉีกเนาะ
คิดว่าขีด
เออ3กับ7นี่ละ ครับ FC ครับก็มีเท่านี้เนาะพ่อลุงเนาะ
เอาไม่ตัวนี้แหละ
ครับครับ
ส่งมัน
ครับผมครับผม
ได้เสีย
<laughs> พอได้ค่ากาแฟกันถึกเนาะ
ขันมาเดี๋ยวไม่กินก้อยกุ้งเป็นนี่เลย
โอ้ ครับครับครับโอ้ยโศกๆกันมันที่ไปหาดอก
ขันเขาเลย เออ
ครับขอบคุณหลายครับพ่อลุง
มันวันที่10แล้วนะ
ครับผม
เอาไปมัน
ครับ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 
เอาอย่างก็เพชรนั่นแหละ
เออ <laughs> เอาโอเคครับขอบคุณหลายครับพ่อลุง
ส่งมาส่งมา
ครับครับ ครับพี่น้อง FC อันนี้เรียกไม่มาด้วยกันนะครับเด้อนี่บน อันนี้ล่างนะครับ ครับชัดเจนเนาะ FC เนาะ เลขไม่มาด้วยกันล่างนะครับเด้อนี่ล่าง0169ไม่มาด้วยกัน บน0567ไม่มาด้วยกันนะครับ ส่วนเลขบน พ่อเราเน้นให้ที่42ตัวเดียวนะครับ เลข3ตัวกะ342 742นะครับ เอาเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะ FC เนาะ ครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ส่วน37 38ก็กันไว้นะครับเนาะ ครับส่วนล่างก็02 08 03ก็มีแค่นี้พอเราก็เลยบ่เน้นให้เนาะครับ เอามักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะงวดวันที่16กันยายน2566กับพ่อเซียนบ้านสวนนะครับเนาะ ครับ FC คอมเมนต์มา เอาเขามาแล้วคันมักกันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนั่นไม่ได้ครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อเซียนบ้านสวนนะครับเด้อ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนเนาะครับเนาะที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม